สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมนะครับ คลิปนี้คือคลิปเจาะลึกประวัติตัวละครใน Twisted Metal EP 2 ใครยังไม่ดู EP 1 สามารถย้อนไปดูได้ครับ ใครที่ดูแล้วมาลุยกันต่อ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม Needles Kane หรือ Sweet Tooth ไม่ทราบอายุแน่ชัด ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต ความผิดปกติ โรคทางจิตที่ไม่ระบุรายละเอียด แนวโน้มการฆาตกรรม นอนไม่หลับ วิธีที่ใช้รักษา คำเตือน ยาไม่มีผล ความปรารถนาที่ต้องการฆ่าคาลิปโซ นิดเดิลเคนเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ล่าชีวิตคนในมิดทาวน์มีคดีฆาตกรรมที่น่าสยดสยองมากมาย วันหนึ่งเขาถูกจับได้ และถูกตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า ทันใดนั้นในห้องก็เกิดแสงสีฟ้าไปทั่ว เอานี่ไปออฟตัสสปลิตไฟใครลังเลจะซื้อออฟตัสต้องซื้อตอนนี้แหละคุ้มสุด นอกจากจะป้องกันแสงสีฟ้ากับเบาสบายออฟตัสยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นโคตรปั่นกับทริปอำลาเผด็จการ เป็นทริปเที่ยวที่โคตร VIP เลยครับ คุณจะได้ไปทัวร์ชายแดนเกาหลีเหนือ ดินแดนสนธยา สถานที่ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนจับมือกัน ไอ้เจ้าทัวร์เนี้ยไม่ได้ไปกันง่ายๆนะครับ ต้องมีรถทหารพาเข้าไป หลังจากศึกษาดูงานเผด็จการ เขายังพาคุณไปเกาหลีใต้ เพื่อสัมผัสกับความจำเริญ ใครอยากได้ตั๋วมูลค่า 30,000 บาท ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก แค่ซื้อแว่นออฟตัสรุ่นอะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดคุณไม่สะดวกไปขึ้นมา ก็สามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าตั๋วอันเนี้ยเป็นเงินสดได้ มีแต่คุ้มกับคุ้มครับ ประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 15 สิงหาคม 2566 เมื่อนิดเดอร์ถูกช็อตไฟฟ้า บาทหลวงเลยตะโกนร้องให้พระเจ้าสาปแช่งเคน เพื่อให้เขาถูกไฟนรกแผดเผาไปตลอดกาล ณ ขณะนั้นนะครับ อยู่ๆหัวของนิดเดิลเคนก็มีไฟลุกขึ้นมา แล้วเขาก็หลุดออกจากเก้าอี้ไฟฟ้าครับ นีเดิลฆ่าเจ้าหน้าที่ในห้องประหาร นั่นทำให้เขาถูกส่งตัวไปยังแบ็กฟิลด์แอสไซลัมเป็นเวลา 3 เดือน ตัวเขาเองต้องทนความเจ็บปวดจากคำสาปไฟนรกบนหัวของเขาในทุกๆวัน ไม่นานนักคาลิปโซก็มาเยือน และยื่นข้อเสนอให้นีเดิลเคนเข้าร่วมการแข่งขัน ถ้าเขาชนะคาลิปโซจะปลดคำสาปให้ ซึ่งนีเดิลเคนตั้งใจว่าพอจบการแข่งขันนะ เขาจะฆ่าคาลิปโซทิ้งครับ นีเดิลเคนชนะการแข่งขันและขอให้คาลิปโซทำตามสัญญาที่จะถอนคำสาปให้ คาลิปโซจึงให้ขวดที่บรรจุเลือดของบาทหลวงคนที่สาปแช่งนั่นแหละครับ ถ้านิดเดิลเคนดื่มคำสาปทั้งหมดจะหายไป แต่คาลิปโซยังบอกด้วยว่า หากนิดเดิลเคนเลือกที่จะฆ่าคาลิปโซ ยาถอนคำสาปจะไร้ผล และคำสาปอันนั้นจะหลอกหลอนเขาไปตลอดกาลภายใน 10 วินาทีนะครับนิดเดิลเคนเลือกที่จะอยู่กับคำสาปเขาเหยียบขวดยาทิ้ง จากนั้นเขาก็ฆ่าคาลิปโซด้วยการตัดคอ เมื่อคาลิปโซตายนิดเดิลเคนตั้งใจที่จะเป็นนักฆ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในภาค Twisted Metal Lost Needle Kane ฆาตกรต่อเนื่องบนถนนมิดทาวน์เขายังคงทำอาชีพนักฆ่าต่อไป ขับรถไล่ล่าไปตามท้องถนน เพื่อหาเหยื่อรายต่อไปครับ น้องชายของนิดเดิลเคนขับรถเยลโล่แจ็คเก็ตเพื่อพยายามฆ่าพี่ชาย ก่อนที่พี่ชายของเขาจะฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากกว่านี้ ความตั้งใจของเยลโล่แจ็คเก็ตนะครับ คือพอเขาฆ่านีเดิลเคนหรือว่าพี่ชายเสร็จเขาตั้งใจจะฆ่าตัวตายครับ เพื่อยุติสายเลือดอันบ้าคลั่ง รถของนิดเดิลเคนมีชื่อว่า Sweet Tooth ลักษณะแปลกๆของรถไอศครีมคันนี้นะ คือไอ้รูปลักษณ์ที่เป็นรถไอติมมันจะซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ไง ใครจะไปรู้ว่ารถไอติมมันจะกลายเป็นรถของไอ้โรคจิตคนหนึ่ง ซึ่งตู้แช่ไอติมนะครับ โดยปกติมันก็ไม่ได้มีไว้แช่ตู้ไอติมหรอก แต่มันมีไว้แช่มนุษย์ครับ การโจมตีพิเศษของรถที่มีชื่อว่า Sweet Tooth เมื่อเปิดใช้งานนะครับ Sweet Tooth จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตัวตลกยักษ์ บิลลี่เลสตีลเวล อายุ 32 ปี ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต ความผิดปกติ โรคจิตเภทเรื้อรัง โรคบุคลิกภาพก้ำกึ่ง วิธีที่ใช้รักษายาจิตเวช บำบัดความโกรธผ่านทางอินเตอร์คอมเท่านั้น ความปรารถนาที่ต้องการแก้แค้น บิลลี่เลนะครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นชาวไร่ข้าวโพดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ เขาอาศัยอยู่กับแอนนี่ภรรยาของเขา จนวันหนึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ 2 สัปดาห์ บิลลี่เขาก็ดูไร่ข้าวโพดปกติเนี่ยแหละ จนกระทั่งมีบางอย่างบินเข้ามา สิ่งนั้นคือเครื่องบินพ่นก๊าซพิษ บิลลี่ตะโกนให้นักบินหยุดครับ แต่ตัวเขาเองก็ติดอยู่ในก๊าซพิษนะทำให้เขาหายใจไม่ออกแล้วก็หมดสติไป พอหลายชั่วโมงผ่านไปบิลลี่ก็ตื่นขึ้นมา เขาพบว่าไร่ข้าวโพดทั้งหมดเสียหายและใบหน้าของเขาก็เสียโฉมครับ บิลลี่ประคองสติที่ยังเหลืออยู่เพื่อวิ่งไปหาภรรยา แต่เมื่อเขาถึงบ้านเขาก็เห็นแอนนี่และนักบินจูบกัน แถมเขายังได้ยินนักบินกับเมียของเขานะครับ คุยกันว่าเกี่ยวกับแผนฆ่าบิลลี่ เพื่อเอาประกันชีวิต แล้วก็หนีไปเสพสมกัน ด้วยความโกรธบิลลี่คว้าจอบ แล้วก็เข้าไปโจมตีพวกเขา ไอตัวนักบินหนีออกมาได้ แต่แอนนี่ถูกบิลลี่ตีจนตายครับ หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับไปอยู่ Blackfield Asylum ซึ่งเขาอยู่เป็นเวลาหลายปีเลยครับ ในทุกๆคืนเขาจะโหยหาการล้างแค้น จนวันหนึ่งชายลึกลับที่ชื่อว่าคาลิปโซเจ้าเดิม ก็เดินเข้ามาในห้องขัง คาลิปโซเสนอให้เขาร่วมการแข่งขัน Twisted Metal หากเขาชนะ เขาจะได้แก้แค้นตามที่ต้องการ หลังจากชนะนะครับ บิลลี่ก็ไปหาคาลิปโซเพื่อรับรางวัลของเขา ในไม่ช้าคาลิปโซก็พาเขากลับไปที่ฟาร์มเก่า ที่ซึ่งนักบินคนเดิมรออยู่ ในตอนนี้นะครับนักบินคนนั้นถูกมัดไว้กับรั้วบ้าน ซึ่งตรงนั้นก็มีเครื่องบิน บิลลี่จึงเข้าไปขับเครื่องบินครับ แล้วก็ขับเข้าไปใกล้ๆ จนนักบินชูลักถูกใบพัดฉีกร่างจนเสียชีวิต บิลลี่รู้สึกว่าเขาค้นพบสิ่งที่ต้องการในชีวิตอย่างแท้จริง เขาจึงตัดสินใจเลิกทำฟาร์ม แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่เมือง ในภาค Twisted Metal Lost บิลลี่เลได้เริ่มทำตามความทะเยอทะยาน นั่นคือการเอาชนะ Sweet Tooth ฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดในมิดทาวน์เขาใช้เวลาไล่ล่าถึง 10 ปีนะครับ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ รถคู่ใจของบิลลี่มีชื่อว่า Junkyard Dog เป็นรถบรรทุกพ่วงที่ใช้ในการเกษตร ส่วนในยามค่ำคืน เขาก็จะขับไปตามถนนชนบท รับลากรถเสียไปที่อู่ซ่อม ชาลีเคนอายุ 50 ปี ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว และลูกชายคนเล็กไม่ทราบชื่ออายุ 8 ปี ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต ความผิดปกติออทิสติก และความผิดปกติของอารมณ์ การต่อต้านรุนแรง วิธีที่ใช้รักษาครอบครัวบำบัด ห้ามให้ของเล่นที่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวได้ ความปรารถนาที่ต้องการชีวิตที่ดีกว่าเดิม ชาลีเคนและลูกชายคนเล็กของเขาขับรถแท็กซี่ โดยที่ชาลีจะพาลูกชายไปด้วยทุกครั้ง ชาลีเคนไม่เคยพูดถึงลูกชายคนโตอย่างนีเดิลเคนเลย ชาลีกับลูกชายคนเล็กสนิทกันมากนะครับ เหมือนเป็นเพื่อนซี้เลย จนคืนหนึ่งมีผู้โดยสารใช้ปืนยิงชาลีจนเสียชีวิต แล้วก็วิ่งหนีไป ลูกชายคนเล็กของเขาตกใจมาก แต่น้องคนนี้ก็ฉลาดสุดๆครับ จนสามารถสร้างกลไกควบคุมที่ทำให้พ่อของเขามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้น้องได้ควบคุมศพของพ่อ แล้วน้องก็ไปเข้าร่วมการแข่งขันที่จัดโดยคาลิปโซ ซึ่งน้องต้องการจะทำในสิ่งต่างๆ ให้มันดีกว่าเดิมครับ หลังจากน้องแข่งชนะน้องก็เข้าไปหาคาลิปโซเพื่อขอรางวัล แต่ทว่าทั้งหมดเป็นกลลวง คาลิปโซทำลายกลไกควบคุมศพพ่อ น้องจึงร้องไห้ขอให้พ่อกลับมา แล้วก็พยายามซ่อมแซมกลไกทั้งหมด แต่คาลิปโซไม่ยอมให้ซ่อมง่ายๆหรอกครับ คาลิปโซบอกน้องว่าเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆจะดีขึ้น คาลิปโซต้องการผู้สืบทอดครับเมื่อเขาเสียชีวิต เขาอยากให้มีใครสักคนมาแทนที่ในจุดของเขาครับ ซึ่งคาลิปโซเลือกน้องเนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้วคาลิปโซไม่ได้อยากได้น้องนะ มันอยากได้นีเดิลเคน แต่เหมือนคาลิปโซจะได้ข่าวมาว่านีเดิลเคนน่าจะตายแล้ว ทำให้น้องเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าความรุนแรงมันอยู่ในสายเลือดของไอ้พวกเคน ในภาค Twisted Metal Lost ชาลีเคนปรากฏตัวอีกครั้ง โดยลูกชายคนเล็กได้ซ่อมกลไกควบคุม แม้ว่าจะไม่มีความชัดเจนว่าทำสิ่งนั้นได้ยังไงนะครับ สิ่งนี้อาจจะเป็นเพราะร่างกายของชาลีอยู่ในสถานะเน่าเปื่อยขั้นสุด เป็นไปได้ว่าชาลีถูกดองศพเอาไว้ ความตั้งใจของลูกชายคนเล็กคือการฆ่าพี่ชายของเขา แล้วตัวเขาเองก็จะฆ่าตัวตายครับ ซึ่งนั่นจะทำให้สายเลือดของตระกูลเคนจบลง ชาลีเคนและลูกชายคนเล็กใช้รถที่ชื่อว่า Yellow Jacket ซึ่งเป็นรถแท็กซี่ที่ชาลีใช้ขับเกือบทุกวัน และรถคันนี้แหละที่ชาลีถูกยิง Preacher หรือว่าบาทหลวงชื่อจริงเยบิไดยาอายุ 57 ปี ข้อมูลผู้ป่วยทางจิตมีความผิดปกติโรคจิตเภทหวาดระแวงด้วยการกดขี่ข่มเหงและความหลงผิดที่รุนแรงวิธีที่ใช้รักษาฉีดยาคลายกล้ามเนื้อใช้เครื่องพันธนาการหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าความปรารถนาที่ต้องการขึ้นสวรรค์ในคืนหนึ่งนะครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งพาเด็กแรกเกิดมาที่โบสถ์บาทหลวงก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ช่วยทารกที่ถูกปีศาจเข้าสิงแต่ปีศาจมันทรงพลังมากเกินไปแล้วก็ลงเอยด้วยการเข้าสิงบาทหลวงครับปีศาจในตัวบาทหลวงทำให้เขาฆ่าทุกคนในโบสถ์พอตำรวจมาถึงปีศาจก็เลิกสิงเขาซะงั้นเขาจึงถูกจับในข้อหาฆาตกรรมบาทหลวงถูกส่งตัวไปยังแบ็กฟิลด์อาไซลัมที่ซึ่งเขาได้ยินเสียงปีศาจในตัวเรียกหาตลอดเวลาวันหนึ่งมีคนมาเยี่ยมเขาครับชื่อว่าคาลิปโซไอ้เจ้าหมอเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละชักชวนให้เข้าแข่งขัน Twisted Metal และถ้าชนะคาลิปโซจะเปิดเผยความจริงแล้วก็สื่อสารต่อพระเจ้าให้พระเจ้าต้อนรับบาทหลวงขึ้นสวรรค์บาทหลวงก็เลยยอมเข้าร่วมการแข่งขันครับหลังจากบาทหลวงชนะเขาก็เข้าพบคาลิปโซอย่างไรก็ตามคาลิปโซได้เปิดเผยความจริงว่ามันไม่มีปีศาจอะไรทั้งนั้นแหละเสียงในหัวของเองก็เป็นเพียงจินตนาการและการไล่ผีเป็นเพียงการล้างบาปทุกสิ่งที่เขาเคยประสบพบเจอมันขึ้นอยู่กับจิตใจอันบ้าคลั่งของตนเอง บาทหลวงจึงพยายามแก้ปมไอ้รู้สึกผิดอันนี้แหละผ่านพิธีกรรมต่างๆรวมถึงการตรึงกางเขนเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแต่มันก็ไม่เป็นผลอะไรครับในท้ายที่สุดบาทหลวงตัดสินใจกระโดดตึกปลิดชีวิตตัวเองครับในภาค Twisted Metal Lost หลังจากเขาตายวิญญาณของเขาถูกสวรรค์ปฏิเสธขนาดนรกยังไม่เอาครับตอนนี้วิญญาณของบาทหลวงท่องไปทั่วโลกเพื่อตามหาผู้ที่ทำผิด บาทหลวงเยบีดายามีรถที่ชื่อว่าบลิมสโตนไอ้รถสนิมคันนี้ทำหน้าที่เป็นศาสนาจักรสัญจรและยังเป็นที่พำนักของเขาครับพำนักเพื่อในการปรงอาบัติต่างๆและผู้ที่ถูกล่ามโซ่ไว้หลังรถคือวิญญาณอันน่าสงสารซึ่งปฏิเสธที่จะตอบสนองต่อบาปบลิมสโตนยังมีไม้กางเขนที่สร้างขึ้นแบบหยาบๆและมีหน้าต่างกระจกสีคล้ายกับหน้าต่างในโบสถ์ครับนอกจากนี้ที่ตัวรถยังมีเสาขนาดใหญ่พร้อมกับโซ่ไอจุดนั้นนะครับคือจุดที่นำพวกคนบาปเอาไปมัด โนเฟสชื่อจริงแฟลกแมคคชุนฉายาเดอะแทงอายุ 30 ปีข้อมูลผู้ป่วยทางจิตมีความผิดปกติความเจ็บปวดเรื้อรังความผิดปกติของอารมณ์สมองถูกกระทบกระเทือนวิธีที่ใช้รักษายากล่อมประสาทความปรารถนาที่ต้องการล้างแค้นแฟรงค์หรือเดอะแทงเป็นนักมวยรุ่นเล็กเมื่อหลายปีก่อนจนคืนหนึ่งครับเขาได้ต่อสู้กับนักมวยรุ่นใหญ่ซึ่งเขาถูกน็อกใบหน้าของแฟรงค์ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการต่อสู้ ซึ่งเพื่อนบางคนก็บอกว่ารู้จักศัลยแพทย์นะที่สามารถรักษาใบหน้าให้เขาได้แต่ไอ้เจ้าตัวแฟรงค์เองไม่มีเงินจ่ายครับเขาจึงไปหาหมอฮัทซึ่งเป็นแฟนตัวยงของเขาซึ่งหมอพนันเงิน 20,000 ดอลลาร์ข้างแฟรงค์และก็เสียเงินพนันแฟรงค์เลยถูกหมอฮัทขังเอาไว้หมอฮัทรู้สึกโกรธที่เสียเงินพนันครับหมอลงมือควักดวงตาและลิ้นของแฟรงค์ออกแล้วก็เย็บเปลือกตาแล้วก็ปิดปากจนแฟรงค์ได้ฉายาว่า No Face จากนั้น No Face ก็บุกไปโรงพยาบาลเพื่อตามหาหมอตามหาเพื่อล้างแค้นนั่นแหละครับแต่ลงเอยด้วยการทำลายผู้บริสุทธิ์ 6 คน หลังจากนั้น No Face ก็ถูกส่งตัวไปยัง Blackfield Asylum ในเวลาต่อมานะครับคาลิปโซก็ได้เข้ามาคุยกับเขาแล้วก็เชิญให้เขาเข้าร่วมการแข่งขันหาก No Face ชนะคาลิปโซจะให้แฟรงค์ได้แก้แค้นซึ่งแน่นอนแฟรงค์ไม่สามารถปฏิเสธได้อยู่แล้วครับหลังจากที่แฟรงค์ชนะเขาก็เข้าไปหาคาลิปโซ No Face ถูกนำตัวไปที่อีกห้องหนึ่งซึ่งในห้องนั้นมีไอหมออยู่หมอถูกมัดไว้กับกระสอบทรายนอกจากนี้นะครับ No Face ยังได้รับนวมชกมวยที่เต็มไปด้วยของมีคมจากนั้น No Face ก็ฆ่าหมอด้วยนวมอันใหม่ของเขาต่อมานะครับเขาก็จำได้ว่าไอหมัดอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขาชกคนตายด้วยหมัดเดียวในภาค Twisted Metal Lost No Face ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการสร้างนวมที่ขาดวิ่นของเขาขึ้นมาใหม่เขาไล่ล่าสังหารผู้คนที่เห็นว่าเป็นคนชั่วแถมเขายังขโมยดวงตาแล้วก็ลิ้นของเหยื่อเพื่อพยายามสร้างใบหน้าใหม่ให้กับตัวเองซึ่งเขาอาจจะได้ยิ้มให้ลูกสาวโดยที่ลูกไม่หลั่งน้ำตาให้ซึ่งไอความพยายามที่ว่าก็ผ่านมา8ปีแล้วครับเขาก็ยังทำไม่สำเร็จ No Face ใช้รถที่มีชื่อว่า Crazy Egg ซึ่งเคยเป็นรถแข่งของพ่อที่เคยชนะการแข่งขันเมื่อหลายปีก่อน Excel อายุ 38 ปี ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต มีความผิดปกติ หมกมุ่นอยู่กับจินตนาการการล้างแค้น วิธีที่ใช้รักษา หมายเหตุถึงเจ้าหน้าที่ อย่าพยายามรักษาโดยเด็ดขาด ความปรารถนาที่ต้องการล้างแค้นให้ภรรยาที่เสียชีวิต ด้วยความเจ็บปวดทางจิตใจและโกรธแค้น Excel สร้างเครื่องจักรแห่งความตายสองล้อที่มีชื่อเหมือนกับตัวเขาเอง เขารัดตัวเองไว้ตรงกลางระหว่างล้อยักษ์เพื่อลงโทษตัวเองครับ ที่ทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิต ความผิดของเขาจะบรรเทาลงทุกครั้งที่เท้าเปล่าย่ำไปตามพื้นถนน และตามหาคนที่ฆ่าภรรยาให้เจอ Excel จึงเข้าร่วมการแข่งขัน Twisted Metal เพื่อตามหาฆาตกรคนนั้น เมื่อ Excel ชนะการแข่งขันและก็เข้าไปหาคาลิปโซ เขาต้องการรู้ว่าใครมันเป็นคนฆ่าภรรยา ปรากฏว่านิดเดิลเคนครับเป็นคนทำ จากนั้น Excel ก็เริ่มโทษตัวเองที่ปล่อยให้ภรรยาตาย นิดเดิลเคนบอกว่าเธอไม่ได้ตายง่ายๆหรอก เธอขอร้องให้เขาไว้ชีวิต นิดเดิลเคนแม่งกลัวส้นตีนไหม Excel จึงฆ่านิดเดิลเคนแม้ว่านิดเดิลเคนจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาได้แต่คิดในใจว่าถึงไอตัวตลกบ้านั่นจะตาย แต่ภรรยาของเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมา ยังไงเขาก็ไม่เป็นอิสระจากรถคันนี้ ในภาค Twisted Metal Lost Excel ยังคงเจ็บปวดกับการตายของภรรยา และก็ยังเฝ้าโทษตัวเองอยู่ตลอด เขาเลือกที่จะมัดตัวเองไว้กับล้อรถยักษ์เหมือนเดิม แล้วเท้าของเขาก็ลากไปกับยางถนน กล้ามเนื้อกระดูกของเขาฉีกขาดเป็นชิ้นๆ นั่นทำให้เขาเจ็บปวดเป็นอย่างมาก Excel หวังว่าบาปของตนนะครับ จะได้รับการอภัยจากวิญญาณของภรรยา เคชไม่ทราบอายุแน่ชัด ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต ความผิดปกติไม่ทราบ วิธีที่ใช้รักษาไม่ทราบ ความปรารถนาที่ต้องการอยากฆ่าเหยื่อโดยไม่รู้สึกผิด เคชเป็นฆาตกรต่อเนื่องเช่นเดียวกับนีเดิลเคนเขารู้สึกสำนึกผิดต่อเหยื่อและก็ร้องไห้ด้วยนะ ทุกครั้งที่เขาลงมือ ซึ่งมันแตกต่างจากนีเดิลเคนที่ไม่รู้สึกผิดอะไรเลย ถึงมันจะรู้สึกผิดนะ แต่มันก็ไม่หยุดฆ่าคนน่ะ มันก็รู้สึกผิดไปอย่างนั้นแล้วก็ฆ่าต่อ เขาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ โดยหวังว่าคาลิปโซจะสามารถกำจัดสมองส่วนที่ทำให้เขารู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกเศร้า แล้วสุดท้ายเขาก็ได้ตามคำขอครับ ในภาค Twisted Metal Lost เขาได้รับความปรารถนาของเขาอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือโอกาสที่จะได้ต่อสู้กับ Needle Kane คือไอ้เจ้าเคสมันอยากเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งครับ ซึ่งมันต้องล้ม Needle Kane ให้ได้ก่อน แต่ในความเป็นจริง พอได้ไปต่อสู้กันน่ะ Needle Kane คือจัดการเขาอย่างเร็วแต่เคนเลือกที่จะไว้ชีวิตเคชเพื่อเป็นบทเรียนให้คนอื่นที่คิดจะลองดี หลังจากที่เคชแพ้เขาเลยเหลือเพียงลำตัวแล้วก็หัวเท่านั้น ไม่มีใครแน่ใจว่าเคชสามารถควบคุมยานพาหนะของเขาได้อย่างไร คือมันไม่มีมือไม่มีขามันคุมรถได้ยังไงวะ รถของเคชมีชื่อว่า Warthog Black ไม่ทราบอายุและชื่อจริง ข้อมูลผู้ป่วยทางจิต ความผิดปกติไม่ทราบ วิธีที่ใช้รักษาไม่ทราบ ความปรารถนาที่ต้องการฆ่าคาลิปโซ Black เป็นตัวละครที่ลึกลับแล้วก็ดำมืดที่สุดในเกมซีรีส์นี้ครับ Black ทำภารกิจแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจ้างเขา เขามาเพื่อค้นหาและสังหารคาลิปโซ ส่วนใครส่งเขามาทำภารกิจ แล้วเขารับภารกิจนี้เพื่ออะไร เรายังไม่รู้ครับ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่มันบ้ามากๆ เพราะคาลิปโซก็เป็นตัวละครโคตรลับ ไม่มีใครรู้ว่าแบล็กมาจากไหน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย มีข่าวลือว่าแบล็กมาจากจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งอาจจะเป็นคาลิปโซอีกจักรวาลหนึ่ง ส่งมาฆ่าตัวเองในจักรวาลนี้ บางคนก็เชื่อกันว่าแบล็กเป็นคนเดียวกันกับ Twisted Metal ภาคแรกในปี 1995 ซึ่งเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มิสเตอร์แอดสร้างขึ้นมา เขามีพลังมากพอที่จะทำลายล้างโลก ไม่ก็เขาอาจจะถูกคาลิปโซจากจักรวาลอื่น พาตัวไปยังจักรวาล Twisted Metal Black ซึ่งข้อมูลที่ว่านะครับอยู่ในภาค Twisted Metal ภาค Head On รถที่เขาใช้ในภาคนี้มีชื่อว่า Man Slugger ตัวรถเป็นรถแต่งด้วยท่อขนาดใหญ่2ท่อ โยงเข้ากับกระจังหน้า โดยมีหินหลอมเหลวอยู่ในถังด้านหลัง สวัสดีครับ ผมแอดไมเองนะครับ แอดไมจะมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนอันดับหนึ่งนะครับ คุณไก่อารยา donate รวมมาทั้งหมด 2,500 บาท คุณไก่อารยาเป็นผู้ donate สูงสุดอันดับหนึ่งไปเลยครับ แล้วก็ผู้ donate สูงสุดอันดับ 2 นะครับ คุณพานุวัฒน์ donate รวมมาทั้งหมด 1,283 บาท คุณพานุวัฒน์เป็นผู้ donate สูงสุดอันดับ 2 ไปเลยครับ คุณเอ็ดดี้อาทิตย์กับคุณ NL ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ ถ้าอยากสนับสนุนแอดไมนะครับ เพียงทำได้ง่ายๆเลย แค่นั่งดูคลิป กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งทิ้งคอมเมนต์ เพียงแค่นี้นะครับ มันก็ช่วยดันคลิปของแอดไมให้ขึ้นหน้าฟีดของ YouTube ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่สนับสนุนกันมา สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ช่วงแอดไมขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ